สวัสดีค่ะ My Honey Magic เข้าเป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณเราก็กลับมาเจอกันใน Random นะคะกับคอนเทนต์ใครกำลังเจ็บเจียนตายเพราะคิดถึงคุณ เจ็บยังไงนะคะนั่นน่ะสิเราจะใช้ไพ่นะคะดูกัน เราเลือกเอา The Sun มาวาง เขาจะเจ็บได้ไงในเมื่อเขาเป็น The Sun เจ็บสิ The Sun สำรับนี้อยู่กลางทะเลทราย เขาน่าจะร้อนร้อนกับอัตตาตัวตนของเขา ในที่ที่เขาอยู่ร้อนรนจนทนไม่ไหว ตอนแรกฉันจะไปฉันจะนู่นนี่นั่นฉันเก่ง เออนึกว่าตัวเองเก๋าเกมนะคะเดินไปเดินมาเอ้ยทำไมมันร้อนไม่มีน้ำกินคิดถึงคุณ ทำไมไม่มีน้ำกินเราคิดถึง คือเขาน่าจะแบบเหงาอะหรือร้อนหรอ ร้อนรนก็ได้นะคะ มาดูดีกว่าค่ะ เป็นแรนดอมไม่มีกองไพ่ให้เลือก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก่อนอื่นขออนุญาตครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่านผู้มาเลือกเพื่อมาดูคลิปนี้ ขอให้ไพ่เชื่อมโยงกับทุกท่านมีบางส่วนที่คุณควรจะได้รู้เกี่ยวกับ คุณหรือเขาเนาะคนคนนั้นของคุณ ค่ะ เราจะเลือกไพ่มา5ใบ ฝ่ายคุณ <laughs> ดู energy ไปเลย วันนี้เหมือนตรวจดูสอบดวงชะตาเป็นการส่วนตัวไพ่อยากบอกอะไรคุณ และ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ เกี่ยวกับเขานี่ คนนั้นของคุณนะ คุณอยากรู้อะไรชีวิตเขา ปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไง หรืออยู่ที่ไหน หรือโดนใครรังแกไหม อะไรอย่างเงี้ย ใต้สำรับเป็น Hermit พวกคุณส่องกันแน่นอนมาดูคุณก่อน โอ้ย เป็นอย่างละคะนางเอ้ย นายเอ้ย เป็นอย่างคือได้10ดาบ 10ดาบ5ถ้วย Temperance Seven of Wands และ Four of Pentacles ผู้มาเลือกไพ่เนี่ยนะ ตัวของคุณมีมิถุนตุลกุมกรกฎพิจิกมีนลัคนาราศีธนู เมษสิงห์ธนูพฤษภกันมังกรโอ้ย พูดทำไมเนี่ยก็ทุกราศีเลยดินน้ำลมไฟมากันครบองค์ประชุม คุณไม่สบายเหรอคะ คุณป่วย บางท่านอาจจะปวดกระดูกสันหลังเนี่ย กระดูกเป็นโรคหรือว่าเป็นโรคนอนเยอะไปหน่อย เป็นโรคติดเตียง ติดโซฟา นะ เขาบอกให้คุณขยับบ้าง ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายดูแลสุขภาพบ้าง ความรู้สึกคุณวันนี้นะ ตัวตนคุณเจ้าชะตาเนี่ย เหนื่อยหนักกับชีวิต กับความรักก็ได้ สิ่งที่คุณทำมานะคะสิ่งที่มีดึงดูดคุณเรื่องความสัมพันธ์ไม่ได้ดั่งใจรู้สึกอึดอัดคุณอยากจะเทมันทิ้งละไม่ไหวละ หรือบางท่านเพิ่งไปทำบุญกรวดน้ำ <laughs> เทบางอย่างแต่อารมณ์ก็ยังรอนะ เทไปแล้วก็เทมาแปลว่าอะไร รอไง รอคอยคนรักความรู้สึกยัง เจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์ อยากจะเททิ้งแต่ก็ตัดใจไม่ได้ยังคงเทกลับไปกลับมาอยู่ เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้ความรู้สึกอึดอัด ส่วนสิ่งที่หวังจะสำเร็จในวันนี้ไหมยังมีศัตรูคู่แข่งยังคงเหนื่อยเนาะ ส่วนการเงินและการงานเนี่ยยังมีศัตรูรอบด้านจ้ะการเงินก็คือเงินลงทุนทั้งนั้นเลย หรือเงินช้อปปิ้งเหรอเสื้อผ้าหน้าผมชุดนั้นก็อยากได้รองเท้าอันนี้ก็อยากได้สีผมก็อยากได้โอ้ยอะไรก็อยากได้ไปหมดเลย ทีนี้พอเวลาจ่ายไม่อยากจะจ่ายดูมันเครียดอะความรู้สึกคุณแต่ในอนาคตคุณจะผ่านไปได้คุณจะต้องนิ่งๆก่อนกับวันนี้ มาดูเขา หนึ่งไม้ราชินีดาบ7เหรียญ5ไม้และเด็กไม้ พวกคุณไม่ได้คุณยังรู้สึกแบบอยากทิ้งอยากเทอยากหยุดความสัมพันธ์ที่มันรู้สึก อึนมันไม่ไปไหนอะมันไม่พัฒนาคุณก็อยากจะเทแต่ตัวเขาเอาจริงเลยนะ ไหนบอกว่าเขาเจ็บไง คอนเทนต์ก็คือใครบางคนกำลังเจ็บเจียนตายเพราะคิดถึงคุณ ตัวเขาเนี่ยนะ ถ้าเขาจะเจ็บก็เจ็บจากคุณก็ได้อะคุณทำให้เขาเขามีใครบ้างเมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุมพฤษภกันมังกรจ่าเท่านั้น ตัวของเขาเหรอ วันนี้เขาอยากเริ่มต้นน่ะถ้าที่ผ่านมาตัวตนเจ้าชะตานะคนของคุณเขารู้ว่าคุณและเขามีคู่แข่งคุณน่ะการมีคุณมันคือคู่แข่ง การจะจีบคุณจะได้คุณเป็นแฟนมันคือคู่แข่งมันทำให้เขาวิตกกังวล ราชินีดาบสำหรับนี้ใช่สวยเซ็กซี่ขาสวยยาวเรียวแต่ไม่ค่อยสบายใจเลยหลับตา กังวล เนาะ เขาเจ็บเพราะเขากลัวคนมาแย่งคุณไปจ้ะ ส่วนอารมณ์เหรอ อยากเดินทางมาหา อยากจะเก็บอยากจะเป็นให้เธอเป็นผ้าเข่า ห้าสิได้เมียนเศร้าเมียนแรงนานนานไหมแล้วเขาอยากเก็บคุณไว้ คนเดียวอ่ะไม่ให้ใครเห็นนะ สิ่งที่หวังยังไม่เป็นจริงเหมือนกับ อยากทำนู่นทำนี่ทำไมเขาถึงเจ็บเพราะว่าข้อจำกัดงานยังคงบีบบังคับมีปัญหาและไม่สามารถที่จะมาหาคุณมาเก็บคุณได้ทีนี้พอความหึงหวงมันเข้าตาคุณมันก็เจ็บสิ จุกอก หรือมีคู่แข่งที่น่ากลัว นะคะส่วนสรุปแต่เขาไม่เคยหวังสิ้นหวังนะ เขาก็ชิลแหละ เขาอยากไปดูกันอีกว่าเขาจะทำยังไงต่อไปเนาะ นิยายรักของคุณ ผ่าน Tarot of Love อ่านโดยยายหวาน หวานอมขมกลืน ถ้าเธอหวานชื่นมื่น หัวใจหวานใจหวานตาไพ่อะไรนะมีคนตั้งฉายาให้เรา หวานใจไพ่ยิปซีวันนี้ไม่หวานอมขมกลืนแล้วคุณ วันนี้หวานใจไพ่ยิปซีจะมาเปิดไพ่ให้คุณนะ เราจะไปใส่แฮชแท็กดีไหม หวานใจไพ่ยิปซีเดี๋ยวไปเปลี่ยนเลย ไปแก้ไขเลย เพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าก็ลืมอีก <laughs> นางก็ไปก๊อปอันเก่ามาคุณมันขี้เกียจมันไม่ใช่ขี้เกียจมันต้องเอาไปทำอย่างอื่น เวลาน่ะ ไปดูค่ะ เขาจะทำยังไงต่อไปเนาะคนประมาณนั้นแหละ งานเขาเยอะนะเท่าที่เราเห็นอ่ะ ใครบางคนกำลังเจ็บเจียนตายเพราะรักคุณ รักคุณ อันนี้ก็เพลงมั่วเองอะมโนขึ้นมาตอนนี้ นั่น เขาเจ็บกลายเป็นว่าเขาเจ็บ เราบอกแล้วว่าเขาเจ็บ แต่สิ่งที่เขาแสดงออกคือมันแสดงออกไม่ได้ มันเป็นผู้ใหญ่แล้วไงไม่ใช่เด็กๆ ถ้าเด็กๆก็จะนอนกอดหมอนร้องไห้คิดถึงแฟน แต่พอโตขึ้นมันต้องอึบ แม่บอกเวลาจะร้องไห้แม่บอกหยุดหยุดหยุดบ่มึงอึบบ่มันเสีย มันก็เลยต้องอึบไงคุณ สิ่งที่แสดงออกเหมือนไม่แยแสไม่สนใจแต่ลึกๆพอใช้ไพ่เจาะไป รักคุณค่ะ แฟนคุณคนคนนี้คนที่คุณนึกถึงคนที่อยู่ในใจเนี่ยนะ เขาเจ็บเจียนตายเพราะรักคุณ คู่แข่งมันคุณดูสินี่มันอะไรเนี่ยในน้ำเนี่ยมันมีฉลามฉลามเหรอทำไมมันเป็นเหมือน อะไรสักอย่าง <laughs> ฉลามอะไรอ่ะมันเล็กอ่ะ <laughs> ชาร์กพันอะไรโอเค รักคุณค่ะ แล้วก็มันมีตัวเลือกมันมีคู่แข่งคู่แข่งนั้นมันเป็นผู้เชี่ยวชาญในทางน้ำอ่ะดำน้ำเก่งเหมือนยายหวานนี้แหละ ทีนี้มันทำให้ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยรู้สึกอึดอัดและเจ็บปวดเจ็บเจียนตายได้แต่รอ Temperance สำหรับนี้ Temperance เนี่ยเขาว่ากันว่าเขาอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้นางฟ้าเห็นใจ ผู้หญิงคนนี้เขาใส่เสื้อคุณดูสิเสื้อเขาเหมือนปีกนางฟ้านะ มันเป็นแขนเป็นย้อยๆเนี่ย เป็นระยะลงมาย้อยๆใส่สารตกเล่าอีกเลยเนี่ย ค่ะ Six of Pentacles เขาอยากกลับมาจริงๆแล้ว ถ้าเป็นไปได้เขาอยากอยู่ใกล้คุณอยากคลอเคลียร์ในวันนี้มันทำไม่ได้ไง มันเจ็บปวดไง มันต่อหน้าคนอื่น หรือต่อหน้าคุณก็ต้องทำเป็นแบบสบายสิก็เป็นลูกผู้หญิง ลูกผู้ชายจะมานั่งร้องไห้กับความรักได้ไงโตแล้ว ทำเป็นเชิดเลิศแต่จริงๆแล้วเจ็บเจียนตายคุณเห็นไหม เขาก็ไม่ต่างจากคุณหรอก แต่คุณไม่ค่อยแสดงไง เอ้ยคุณไม่ค่อยเก็บไงโอ้ยเจ็บคิดถึงแฟนคุณก็บอก แต่เขาไม่บอกไง มาดูค่ะแล้วอะไรอีก ถามว่าอะไรดี อันนี้คือเขาคนนี้โอเคแล้วถ้าเขาเจ็บเจียนตายเขาจะปล่อยให้ตัวเองตายเหรอ เขาก็นอนร้องไห้นะ น้ำตาหยดติ๊งติ๊ง น้ำตาไหลน้ำตาซึมเห็นไหมเห็นไหม5เหรียญคือความรู้สึกอึดอัดราชินีเหรียญ9เหรียญสเตรง เขาเสียใจแต่เขาทำอะไรไม่ได้เหมือนเขากำลังทำงานอยู่หาเงินอยู่หรือเอาชนะใจตัวเองอยู่ ค่ะหน้าที่การงานมันบีบบังคับให้เขาต้องอยู่ไกลได้แต่นอนร้องไห้คิดถึงคุณ น้ำตาซึมจริงๆนะไม่ได้โม้ ไปดู แล้วถ้าเขาอยู่ไกลเขาเดินทางไปเขาอยู่ที่อื่น เขา มีอะไรที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขาไหมเขานอกใจคุณไหม เขาเจ็บเจียนตายแล้วเขาหาทางออกยังไง <laughs> เธอก็จะใส่ไฟเขาเหรอ ไม่มีทางหรอก ไม่มีน้อยเนี่ย3เหรียญ Six of Swords The Star 1ดาบและ6ถ้วยเห็นไหม1เหรียญใส่ไฟไม่ได้ เขาเป็นคนดี คนนี้ดวงแข็งหวานเจาะใจไม่ได้หรือเจาะได้ก็ขึ้นแต่ว่ารักคุณคิดถึงคุณอยากกลับมาดูแลคุณคุณสวยหล่อที่สุดอยากไขว่คว้าอยากเอื้อมมือคว้าและอยากกลับมายังไงก็เลือกคุณ1ดาบและ1เหรียญ คือเขาไม่มีอะไรให้เราบ่นให้เราด่าเขาเป็นคนดีคุณ นะ แล้ว คุณควรทำอย่างไรกับเขาคะ เราจะไม่ถามว่าคุณคิดไงกับเขาเนาะเพราะคุณต้องรู้ใจตัวเองสิ คุณจะไม่รู้ใจตัวเองเหรอแต่คุณควรทำอย่างไรขอคำแนะนำจากไพ่ไพ่จะแนะนำให้คุณทำอย่างไรกับผู้หญิงผู้ชายคนนี้ที่คุณถามถึง ไพ่บอกว่า ใช่เขาเป็นคนดีแต่ ใดๆคือต้องใช้เวลากับคนนี้ให้มาก ส่องเข้าไปในใจเขามากๆดูให้ลึกเข้าไปข้างในเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนดูยาก เราถามมาตั้งเยอะเขาไม่เปิดนะ มันเจาะไม่ได้มันเป็นอื่นๆคุณคนเนี้ย เขาเจ็บเจียนตายเขาอาจจะเจ็บมากแล้วเขาระแวดระวังแม้แต่ไพ่ก็ยัง ไม่อยากจะตอบ คือการที่คุณจะทำยังไง คุณควรดู คุณควรใช้เวลาหรือศึกษา ส่องไปก่อน เขาเป็นคนดีแล้วยังไง ดีหรือร้าย ทุกอย่างต้องใช้เวลา คนที่ร้ายมหาโจรองคุลิมาเถระยังกลับมาเป็นพระอรหันต์ได้ แล้วคนที่เป็นพระเอกมันไม่เคยมีความผิดเหรอ มนุษย์ทุกวันนี้มันไม่มีใครขาวสะอาดหรอกคุณมันก็เทาๆทั้งนั้นแหละ ดังนั้นเขาเป็นคนดีแล้วไง ต้องใช้เวลาดูเขาอีกค่ะ มันจะค่อยๆโผล่ คุณจะค่อยๆเห็นไพ่ว่าอย่างนั้น มาดูค่ะแล้วอะไรอีก แล้วถ้าคุณเลือกที่จะคบกับคนนี้ เพราะว่าเขาเจ็บเจียนตายเขาน่าสงสาร ถ้าคุณเลือกคบเขาแล้วชีวิตคุณจะดียังไง ถ้าไม่ดีก็ไปต่อเลยนะ ดียังไง เขาจะส่งเสริมคุณเรื่องงาน เขาจะ support คุณเรื่องเงิน และเขาจะรักคุณ ดีสิ ไม่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คุณจะมีความสุข คุณจะเป็นที่หนึ่ง เขาจะให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะได้ โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ ว้าว เขาซื้อใจเธอมา เขาซื้อไพ่ให้เธอเหรอ ทำไมไพ่เขาออกมาดีจัง ฮะ นั่นน่ะสิ เนาะ คุณ แล้วเวลาคุณคบเขาจะดียังไง เขาจะ support ทางด้านงาน ด้านเงิน คุณจะเป็นที่หนึ่งในดวงใจ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีความสุข เพื่อนคุณเขาก็จะรัก ไม่ได้รักแบบ พี่น้องเพื่อน ไม่ได้ไปพยาเทครัวอะไรอย่างนั้น แต่ว่า คือเขาจะให้เกียรติยกย่องทุกคนที่คุณรัก สัมภาระของคุณเขาก็จะรับ ก็จะดูแลให้หมด ค่ะ ประดุจว่าเป็นเพื่อนเขา เป็นพี่เป็นน้องเขา เป็นคนในครอบครัวของเขา คือคนนี้เป็นคนดีอ่ะ เอาสิ ไม่รู้อ่ะ เขาน่าสงสาร คะแนนเห็นใจตรงที่เขาใกล้จะตาย อ่ะ แล้วที่เจ็บเจียนตายน่ะ เขาเป็นยังไงมั่งไปดูใจเขาสิ ควรจะหาข้าวหาน้ำหยอดน้ำข้าวต้มหรือป้อนข้าวป้อนน้ำยังไง ไพ่ร่วงลงไปหนึ่งใบ ลองไปหยิบ ทำไมถึงไปเอายายหวานสองแล้ว ถ้ามันคว่ำเราจะไม่เก็บ แต่ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย เขาเจ็บอาการเขาเป็นยังไงใช่ไหมที่ว่าเจ็บเจียนตาย เจ็บเจียนตายยังไง แต่ฉันตายไม่ได้ เขาไม่ยอมตายหรอก เขาจะเอื้อมมือคว้าคุณ คุณมีคู่แข่งไง เขามีคู่แข่งไง เขาหึงหวงคุณ สองคุณ ตายไหมก็ไม่ตายหรอก มันสมแจ มันอสอมันทำพิติ ทำพิติ วันนี้ ทำพิติแปลว่าทำท่าคุณ ทำเป็นแบบสะออสสะออย ฉันเพิ่งไปได้ยิน ฉันไหวหวันติดเพื่อนพูดกับเพื่อน เพิ่งไปได้ยินเพื่อนพูดมา ทำพิติ นึกถึงบ้านขึ้นมาทันทีเลย ไม่เคยพูดคำนี้นะ <laughs> ก็ทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละ ทำท่าทำทางเหมือนจะตายแต่จริงๆยังไม่ตายหรอก รักคุณแหละ ทำเป็นแสดงเก่ง เล่นเป็นอยู่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ทำพิธีมาแล้วมื้อนี้ <laughs> มาดู โอเค เราจะถามอะไรอีก แล้ว ความรักครั้งนี้ล่ะ คุณกับเขาจะได้แต่งงานมีลูกกี่คนสมเหตุสมผลไหมเมื่อไหร่อย่างไร ถ้าน้องๆอายุน้อยๆก็ไม่แต่งนะ โอ้ High Priestess High Priestess สำหรับนี้ก็เซ็กซี่เนาะ เป็นอะไรไหม อุ้ยสบายกูตัวสูซ้ำหนีหนึ่ง สองไม้ Nine of Swords Nine of Pentacles และ Emperor มีความเป็นคู่ไหม ยัง เป็นเพื่อนไปก่อน เป็นพี่ไปก่อน เป็นน้องไปก่อน นะคะเป็นคนรู้จักไปก่อน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปก่อน ไม่มีไพ่แย่ ไม่มี อุปสรรค ไม่มีอะไรต้องจบ เพราะมันเป็นคนเทาๆไงทั้งสองฝ่าย ทีนี้มันเป็นยังไง อาจต้องใช้เวลาศึกษาและดูใจกันไปก่อนอย่ารีบร้อน อะไรที่เป็นของคุณมันก็จะเป็นของคุณ วันนี้ถามว่าเป็นคู่แค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ขึ้นอะไรเลย ขึ้นแต่ทำตัวกลางๆไว้ ทำให้มันแพงๆไว้ มันจะได้ดูมีคุณค่านะคะ มาดูไพ่สรุปดีกว่าค่ะ ไพ่สรุปนะคะของคุณ อนาคตเนี่ยแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นไปอย่างไรถ้าอย่างเงี้ย8 เหรียญ ก็เก็บรายละเอียดศึกษาเรียนรู้10ไม้กันไปก่อน The Lover ใช่ The Death 4ไม้โอเค อนาคตแนวโน้มค่อนข้างดีค่ะ The Death นะไม่แย่ The Death มากับ Lover แล้วก็4ไม้คือวันนี้เป็นเพื่อนก่อนเมื่อถึงเวลาบางคู่อาจจะเปลี่ยนสถานะเป็นคนรักบางคู่อาจจะได้แต่งงาน ค่ะพวกคุณคิดถึงกันเอากันออกจากหัวไม่ได้ใต้สำรับมี Devil เนาะ คุณอยากถามอะไรไหมวันนี้เขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณไหมเนาะ ข้อความที่เขาอยากบอกถึงคุณวันนี้ เชื่อหัวคิด ลงมือทำ ฝันจะเป็นจริง โอ้ยดึงกระบอก ร่วมกันเราอยู่ และวางแผนค่ะเขาว่าอย่างนั้น ข้อความอาจจะประมาณกลางๆเนาะเชื่อหัวเชื่อความรู้สึกตัวเองแล้วก็ลงมือในสิ่งที่คุณคิดฝันจะเป็นจริงแค่รวม ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีแผนการเหมือนกับคนคิดมากคนกังวลน่ะเขาเป็นคนคิดมากไงเขาถึงเจ็บเนาะ ก็จะประมาณนี้ เปิดอะไรอีก เติมใจดีกว่า เขาอยากให้กำลังใจอะไรคุณ คุณต้องให้กำลังใจเขาสิ หรือถ้าอยากบอกอะไรคุณอยากให้กำลังใจอะไรคุณ เปิดกี่ใบดี3ใบ ค่าผ่านทาง อวดเก่ง <laughs> และ มูเตรูจ้ะ เขาบอกว่าอะไรคะ ค่าผ่านทางใครๆก็บอกว่ามีเงินไม่ได้แปลว่า มีความสุข แต่เขาลืมไปหรือเปล่าว่าทุกความฝันมันต้องจ่าย มันด้วยเงินนะคะ อวดเก่งในโลกนี้ยังมีอะไรอีกเยอะที่เราไม่รู้อย่า ทำว่ารู้เยอะอย่ามั่นเกินระวังภัยจะมา มูเตรู ตั้งจิตภาวนาด้วยความซื่อสัตย์อย่างจริงใจแล้วคำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุข รักมั่นคง ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ